นี้เป็นบันไดสำหรับขนของขึ้นมาทำงานไม่มีให้วีลแชร์อีกแล้วก็เลยบอกอาจารย์ครับผมขอทำทางขึ้นลิฟต์ข้างล่างท่านมองนะผมเป็นเจ้าภาพเองครับหมดไปสองหมื่นห้าจากข้างล่าง
สาธุ
พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บทางขึ้นเจดีย์ด้านโน้นอีกจ้ะหมดไปหกหมื่นจ้ะ
สาธุ
เสร็จปั๊บปรากฏคนแก่ไปนั่งอยู่ใต้โคนไม้ข้างล่างอาตมาถามว่าทำไมไม่ขึ้นมาเขาบอกว่าเหนื่อยเดินไม่ไหวก็เลยสั่งวีลแชร์มาอีกสิบคันจ้ะ
สาธุ
เสร็จปัญหายังเกิดก็คือห้องน้ำที่ของวัดที่มันมีอยู่ทางเกือบสี่สิบองศามันไม่ได้อารยสถาปัตย์อารยสถาปัตย์คือสิบห้าองศาคนนั่งวีลแชร์เข็นตัวเองก็ได้ก็เลยมาขอเขาอีกทีบอกผมขอทำทางให้กับ รถวีลแชร์จะได้เข้าไปได้สิบห้าองศาอารยสถาปัตย์สั่งเสร็จปั๊บเขานิมนต์ไปเดนมาร์กพอกลับมาถึงปั๊บยี่สิบกว่าองศา ก็ยังโอเคดีกว่าสี่สิบองศาที่มันมีอยู่แล้วก็เลยมาขอทำทางไอสแตนเลสทางที่จะให้ เป็นราวที่จะจับลงไปด้วยได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องน้ำที่พูดนี้ไม่มีการเรียรายจะทำเสร็จหมดแล้วจ้ะ
สาธุ
สบายใจแล้วใช่ไหม <laughs> จากก็โดนไปสี่แสนกว่าแต่ว่าเรามีความสุขว่าเราได้เช็ดน้ำตาให้คนชรากับคนพิการคนพิการไม่ได้ต้องการให้ใครสงสารแต่ต้องการโอกาสในสังคมเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เราให้โอกาสเขาพอกลับมาเมืองไทยเที่ยวนี้ก็เลยประวารณากับคนพิการไว้ก็ไปที่โรงเรียนคนหูหนวกแล้วก็ไปเรียนไปโรงเรียนคนตาบอดหูหนวกอาตมาก็ไปเรียนภาษามือ แล้วก็โชคดีได้คุยกับหมอสมองหมอสมองบอกว่าเวลาเราพูดถ้าเราฝึกภาษามือไปด้วยมันจะสร้างเซลล์สมองใหม่ขึ้นมาและมันจะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์กับโรคความจำเสื่อม ใครเริ่มขี้หลงขี้ลืมแล้วยกมือให้ดูสิ พึก นี่นัดกันมาใช่ไหมเนี่ย โอเค ขี้ลืมมันมีระดับเช็คนิดเดียวเดี๋ยวจะแนะวิธีแก้เอาไหม โอเคแต่มันแก้ได้ขี้ลืมระดับที่หนึ่ง ถอดแว่นวางแล้วหาไม่เจอ หรือไม่ก็เอาแมสมาใต้คางแล้วเดินหา อันนี้น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว ระดับที่สอง ใส่อยู่แต่ยังเดินหาแว่น อันนี้น่ากลัวไหม
ไม่น่า
ก็ยังไม่น่า
ไม่น่ากลัว
ระดับที่สามใส่อยู่อย่างเงี้ยแต่มันยังเดินหามึงเห็นแว่นกูไหมมึงเห็นแว่นกูไหม นะพอไปเจอสวมทับมีหลายอันเลยเอาละนะ อันนี้น่ากลัวไหม
น่ากลัว
พี่ชายอาตมาอย่าว่าขายพี่ชายนะ ยืนโทรศัพท์อย่างเงี้ยเฮ้ย มึงหาโทรศัพท์กูดิอยู่ตรงไหนไม่รู้ มึงเห็นไหม เท่าแก่มีกี่เครื่องก็เครื่องเดียวที่กูใช้อ่ะแล้วที่เท่าแก่ถือ มึงจะไปไหนก็ไป เราก็เฮ้ยแล้วกูจะเป็นแบบพี่ไหมวะเนี่ย ก็คอยระวังตัวเองอันนี้ก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวจ้ะ ระดับที่สี่ใส่แว่นอย่างนี้ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วจำไม่ได้ว่าคนในกระจกเป็นใคร อันนี้น่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
ยังไม่น่ากลัว
โอ้โห
ระดับที่ห้าใส่แว่นยืนอยู่ต่อหน้าเราแล้วถามเรา